สามหมื่นห้าครับ
สองหมื่นได้ไหมคะแล้วหนูจะได้โทรไป
สามหมื่นสามพอจบอ่ะ
หนูขอสามหมื่นนะคะเพราะว่า
อีกสามพันเท่านั้นเอง
อีกสามพันหนูก็ต้องหาอีกจริงๆนะคะ
มันหาก็ต้องหาแหละทำไงได้ล่ะ
ค่ะแต่ว่าหนูขอสักสามนะคะ
สามหมื่นสาม
หนูต้อง
สามหมื่นสามได้แค่นั้น
หนูหาได้ตอนนี้ได้ได้แค่สองหมื่นก็อีกหมื่นหนึ่งหนูต้องหา
ก็แค่อีกหมื่นสาม เท่านั้นเอง
หนูขอสามถ้วนได้ไหมคะเพราะหนู
นี่บอกสี่ลดมาให้อีกแล้วนะเนี่ยเออยังจะ
ค่ะ แต่แต่หนูขอเถอะนะคะหนูก็ไม่มี
ไม่ต้องหรอกครับไม่ได้ไม่ได้ได้แค่นั้นนะบอกก่อน ลดให้แล้ว จะเกี่ยงกันที่แค่สามพันเรา อ่าจริง
สามวันก็ให้หนูนะคะหนู
ลดให้แล้วครับลดให้เท่าไหร่แล้วมาต้องเข้าใจมาสิโอ้โหผมลดให้เท่าไหร่ไปศาลเสียกับเสียกันเท่าไหร่
ค่ะ ใช่ค่ะหนูเข้าใจ
เออแล้วนี่ผมเอาเท่านี้เองแล้วจะมาอะไรกันอีกก็ใช่ไหมล่ะเออ ผมไม่ได้เอาเท่าที่ศาลหรือเอามากกว่าศาลมาสะดวกสบายเรานะครับเนี่ยมันได้ผลประโยชน์อยู่ที่เราไม่ได้อยู่ที่ผมเลยเออผมไปเบิกของผมได้สบายไปเสียค่าปรับกันนะพี่แท็กซี่นี่โทษจำ
ค่ะ
เออโทษติดคุกน้องนี่หมื่นหนึ่งแล้วน้องนี่เคสสองหมื่นแล้วเป็นเท่าไหร่แล้วเงินนะ นี่เอาแค่นี้เองจบแค่นี้เองอะสะดวกสบายเราด้วยจบสบายออกไปเลยไม่มีอะไรเลยเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นเลยมันสะดวกสบายเราทุกอย่าง
หนูขอเหมือนพี่เขาสองหมื่นคนนี้หมื่นหนึ่งเพราะน้องคนนี้หนูมั่นใจหนูให้เขากินยาค่ะแล้วก็หนูขอสามนะคะ
บอกเขาสามหมื่นสามอีกสามพันเอง
หนู ตอนนี้หนูหาหนูโทรไปเมื่อกี้ได้สองค่ะแต่ว่าหนูก็จะหาอีกอยู่
ก็เข้าใจรู้แล้วนั่นแหละมัน มันได้แค่นั้นแหละ
หนูขอนะคะให้หนูหนูหนู
ไม่ได้ ก็ติดลดให้สามหมื่นสามแล้วยังอีกอะ
หนูพา ลูกหนูจะกลับบ้านอาทิตย์หน้าหนูก็
ผมไม่เอาแล้วล่ะ
พามาเที่ยวเฉยๆค่ะ
ตกอีกแค่สามพันแค่นั้นเองเอา
หนูขอได้ไหมอะ สามพันไว้ให้หนูพาลูก
นะ
ผู้
พา
พี่เจ
กองครับ
ลูกกลับบ้าน
ไว้ให้พวกผมพาแก๊สพากิน
เอาแล้วก็เอาสี่หมื่นเต็มเมื่อกี้ก็ได้อ่ะไม่ต้องลดอ่ะว่ากันไป
อ๋อไม่ค่ะ
เออไปลดให้แล้วก็ยังอีกอ่ะ จะยังไงอ่ะมันบอกกันมา เอออ่ะ
เหลือหมื่นสามครับ
สามหมื่นห้าครับ
สองหมื่นได้ไหมคะแล้วหนูจะได้โทรไป
สามหมื่นสามพอจบอ่ะ
หนูขอสามหมื่นนะคะเพราะว่า
อีกสามพันเท่านั้นเอง
อีกสามพันหนูก็ต้องหาอีกจริงๆนะคะ
มันหาก็ต้องหาแหละทำไงได้ล่ะ
ค่ะแต่ว่าหนูขอสักสามนะคะ
สามหมื่นสาม
หนูต้อง
สามหมื่นสามได้แค่นั้น
หนูหาได้ตอนนี้ได้ได้แค่สองหมื่นก็อีกหมื่นหนึ่งหนูต้องหา
ก็แค่อีกหมื่นสาม เท่านั้นเอง
หนูขอสามถ้วนได้ไหมคะเพราะหนู
นี่บอกสี่ลดมาให้อีกแล้วนะเนี่ยเออยังจะ
ค่ะ แต่แต่หนูขอเถอะนะคะหนูก็ไม่มี
ไม่ต้องหรอกครับไม่ได้ไม่ได้ได้แค่นั้นนะบอกก่อน ลดให้แล้ว จะเกี่ยงกันที่แค่สามพันเรา อ่าจริง
สามวันก็ให้หนูเดินหนู
ลดให้แล้วครับลดให้เท่าไหร่แล้วต้องเข้าใจมาโอ้โหผมลดให้เท่าไหร่ไปศาลเสียกับเสียกันเท่าไหร่
ค่ะ ใช่ค่ะหนูเข้าใจ
เออแล้วนี่ผมเอาเท่านี้เองแล้วจะอะไรกันอีกก็ใช่ไหมล่ะเออ ผมไม่ได้เอาเท่าที่ศาลหรือเอามากกว่าศาลมาสะดวกสบายเรานะครับเนี่ยมันได้ผลประโยชน์อยู่ที่เราไม่ได้อยู่ที่ผมเลยเออผมไปเบิกของผมได้สบายเสียค่าปรับกันนะพี่แท็กซี่นี่โทษจำ
ค่ะ
เออโทษติดคุกน้องนี่หมื่นหนึ่งแล้วน้องนี่เคสสองหมื่นแล้วเป็นเท่าไหร่แล้วเงินนะ นี่เอาแค่นี้เองจบแค่นี้เองนะสะดวกสบายเราด้วยจบสบายออกไปเลยไม่มีอะไรเลยเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นเลยมันสะดวกสบายเราทุกอย่าง
หนูขอเหมือนพี่เขาสองหมื่นเหมือนคนนี้หมื่นหนึ่งเพราะน้องคนนี้หนูมั่นใจหนูให้เขากินยาค่ะแล้วก็หนูขอสามนะคะ
บอกเขาสามหมื่นสามอีกสามพันเอง
หนู ตอนนี้หนูหาหนูโทรไปเมื่อกี้ได้สองค่ะแต่ว่าหนูจะหาอีกหมื่น
ก็เข้าใจรู้แล้วนั่นแหละมัน มันได้แค่นั้นแหละ
หนูขอนะคะให้หนูหนูหนู
ไม่ได้ ก็ติดลดให้สามหมื่นสามแล้วยังอีกอะ
หนูพา ลูกหนูจะกลับบ้านอาทิตย์หน้าหนูก็
ผมไม่เอานั่นละ
พามาเที่ยวเฉยๆค่ะ
อีกแค่สามพันแค่นั้นเองอ่ะ
หนูขอได้ไหมอะ สามพันไว้ให้หนูพาลูก
นะพี่เอก
ผู้กองครับ
พาลูกกลับบ้าน
ไว้ให้พวกผมพาแก๊สพากิน
เอาแล้วก็เอาสี่หมื่นเต็มเมื่อกี้ก็ได้อ่ะไม่ต้องลดอ่ะว่ากันไป
อ๋อไม่ค่ะ
เออมาลดให้แล้วก็ยังอีกอ่ะ จะยังไงอ่ะมึงบอกกันมา เอออ่ะ
เหลือหมื่นสามครับ